องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดฝึกอบรมการพัฒนาทักษะเป็นหัวหน้างานในการบริหารบุคลากรด้านการท่องเที่ยวหัวข้อการจัดการงานบุคคล พี เอ็ม รุ่นที่สี่ร้อยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมเพิร์ล อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายสรธรรมจินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต หลักสูตรการพัฒนาทักษะการเป็นหัวหน้างานในการบริหารบุคลากรด้านการท่องเที่ยวหัวข้อการจัดการงานบุคคล พี เอ็ม รุ่นที่สี่ร้อยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต รวมถึงผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน เจ็ดสิบ ท่าน จากสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วม นายนเรศ ศรีนาค ประธานชมรมบริหารงานบุคคลจังหวัดภูเก็ต กล่าวรายงานว่าการจัดการอบรมสัมมนาทางวิชาการหลักสูตร การพัฒนาทักษะการเป็นหัวหน้างานในการบริหารงานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว หัวข้อการจัดการงานบุคคล พี เอ็ม รุ่นที่สี่ร้อย เป็นการจัดอบรมสัมมนาตามโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่ายบางส่วนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตามนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ประสงค์ให้รายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับมาจากการนำส่งค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจากผู้เข้าพักในโรงแรมนั้นได้กลับไปสู่ผู้ที่มีส่วนในการจ่ายค่าธรรมเนียมให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตด้านนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการพัฒนาทักษะการเป็นหัวหน้างานในการบริหารงานบุคคลด้านการท่องเที่ยวหัวข้อการจัดการงานบุคคลตนเองเห็นว่าวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบและกิจกรรมต่างๆของการบริหารงานบุคคล
การทำความเข้าใจ ในการทำงานร่วมกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้น คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมณตรงนี้เนี่ยผมถามท่านประธาน ท่านประธานบอกว่าเป็น ระดับหัวหน้างาน ของฝ่ายบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็น ผู้ที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างลูกจ้างและนายจ้าง ผมเนี่ย ตอน ยังหนุ่มๆก็มีโอกาสทำงาน ในองค์กร ที่ท่านทำอยู่เหมือนกัน นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำงานโรงแรม แถวแถวหาดสุรินทร์ นะครับ ฉะนั้น องค์กรที่เขาเรียกว่าฝ่ายบุคคล หรือว่าเดี๋ยวนี้ เรียกใหม่ว่าพัฒนา ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นับเป็นฝ่ายที่สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องเป็น หน่วยงานกลาง ที่จะต้องทำให้ เจ้าของกิจการ สามารถรวม เอาบุคลากร ภายในองค์กรทุกฝ่ายทุกแผนก ทำงานเป็นทีมไม่ได้